Coaching นะคะถือเป็นชุดทักษะหรือว่า Mega Skill ที่สำคัญต่อบทบาทของผู้นำในวันที่โลกมีความไม่แน่นอนอย่างไร วันนี้จะมาสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The HRD Lab อี พี ที่ สิบ นะคะ กับน้ำผึ้งสิริกร สำหรับวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อ Coaching Skill กับบทบาทของผู้นำในโลกของความไม่แน่นอนนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า Coaching Skill ที่เราหมายถึงวันนี้เป็นยังไงนะคะ Coaching ที่เราหมายถึงในวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่แบบที่ทุกคนเข้าใจก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเป็นการถามคำถามหรือว่าเป็นการพูดถึงชุดทักษะในการโค้ชนะคะ ซึ่งอันนั้นน่ะถูกแต่ว่าเป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นเอง จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการ Coaching ที่เราหมายถึงวันนี้เนี่ยเราหมายความว่าเป็นชุดทักษะที่รวมหลายๆทักษะเข้าด้วยกัน หรือว่าเป็น Mega Skill นะคะ ที่ผู้นำจะต้องสามารถทำสี่บทบาทนี้ได้ก็คือ หนึ่ง Coach to Align นะคะ หรือว่าทำให้ทีมเข้าใจตรงกันตั้งแต่ต้นก่อนที่จะเริ่มงานนะคะ สอง Coach to Think ทำให้ทีมนะคะ คิดเองตัดสินใจเอง ไม่ต้องรอหัวหน้านะคะ ข้อ สาม ก็คือ Coach to Grow ก็คือทำให้ทีมเติบโตในงานที่ทีมทำ และข้อ สี่ ค่ะ Coach to Perform นะคะ ก็คือทำให้ทีมสามารถทำงานได้เก่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ต้องทำซ้ำ พูดง่ายๆนะคะ Coaching ในความหมายของเราในวันนี้ก็คือการทำให้ทีมคิดเองได้ ทำเองได้ แล้วก็เติบโตด้วยตัวเองได้ค่ะ ซึ่งเป็นชุดทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในยุคนี้ที่มีแต่ความไม่แน่นอน แล้วหัวหน้าทีมจะต้องมีทักษะอะไรบ้าง มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ทักษะที่หนึ่งนะคะ ก็คือการฟังหรือว่า deep listening ค่ะ การฟังตรงนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าฟังว่าลูกทีมพูดว่าอะไร แต่เราฟังเพื่อที่จะเข้าใจว่าทีมของเราเนี่ยพยายามจะบอกอะไรเราอยู่ ทีมรู้สึกอย่างไร ทีมคิดอะไรหรือว่ากลัวอะไรอยู่นะคะ Deep listening จะเป็นการฟังแบบไม่ด่วนตัดสิน ไม่รีบเสนอทางแก้ แล้วก็ไม่แทรกแซงทางความคิดค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกทีมของคุณค่ะเดินเข้ามาแล้วบอกว่า พี่คะงานมันเยอะมากเลยค่ะ หนูทำไม่ทัน สิ่งที่น้องในทีมนะคะ พยายามจะสื่อสารอยู่อาจจะไม่ใช่เรื่องของปริมาณงานที่มันเยอะเกินไปค่ะ แต่ว่าน้องอาจจะต้องการที่จะสื่อสารว่าตอนนี้เขาเริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง เขาทำงานผิดบ่อยและเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือแต่ว่าไม่กล้าบอกก็ได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าหัวหน้าเนี่ยสามารถฟังได้ลึกขึ้น ได้ยินถึงสิ่งที่น้องไม่ได้พูดออกมานะคะ น้องก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้ถูกตัดสินค่ะ หลังจากนี้ก็น่าจะกล้าพูดปัญหาที่แท้จริง ตรงนี้นะคะก็จะทำให้น้องในทีมรู้สึกว่าตัวเองมีพื้นที่ปลอดภัยในการทำงาน หรือว่ามี psychological safety เกิดขึ้นในทีมค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นรากฐานที่สำคัญของการทำงานในทีมที่มีคุณภาพค่ะ skill ที่สองนะคะก็คือ skill ของการตั้งคำถามค่ะ powerful questioning นะคะจะเป็นการตั้งคำถามที่พาทีมไปสู่อนาคต ไม่ใช่ลากทีมไปสู่ความผิดพลาดในอดีตค่ะ เพราะว่าการตั้งคำถามที่ดีนะคะจะกระตุ้น executive thinking ของทีม แทนที่จะต้องรอคำสั่งจากหัวหน้างานนะคะ เพราะว่าในยุคนี้นะคะเราต้องทำงานให้เร็วขึ้นภายใต้งบประมาณจำนวนคนที่จำกัด รวมไปถึงความคาดหวังที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นหัวหน้าทีมค่ะไม่สามารถที่จะคิดแทนลูกน้องทุกคนในทุกๆวันได้อีกต่อไปแล้วนะคะ ลองนึกถึงสถานการณ์หนึ่งนะคะที่น้องเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเครียดๆแล้วก็บอกกับเราว่าลูกค้าขอแก้งานทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้หัวหน้ามีสองทางเลือกค่ะ ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ เราอาจจะใช้คำถามที่เราใช้บ่อยๆกันเป็นประจำว่าตอนตรวจไม่เห็นหรอ ใครเป็นคนทำและทำไมถึงเป็นแบบนี้ ซึ่งจริงๆนะคะ คำถามพวกนี้เจตนาจริงๆของเราเนี่ยเป็นการช่วยให้ทีมเนี่ยค้นหาคำตอบหรือว่าแก้ปัญหาค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการให้เป็น ตรงนี้อาจจะทำให้ทีมรู้สึกแย่แล้วก็ไม่กล้าที่จะมารายงานความผิดพลาดที่ตัวเองทำหลังจากนี้อีกต่อไปนะคะ มาดูแบบที่สองค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นใช้คำถามว่า คิดว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง แล้วจากมุมมองของน้องทางเลือกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาเนี้ยคืออะไร หรือถ้าน้องอยากจะแก้หนึ่งอย่างก่อน น้องอยากจะเริ่มที่ตรงไหน คำถามในลักษณะนี้นะคะ ก็จะช่วยลดความตื่นตระหนก ทำให้ทีมคิดอย่างมีเหตุผล หาทางออกด้วยตัวเอง และที่สำคัญเลยนะคะ ทีมจะเริ่มรู้สึกว่าเขามีความสามารถในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ค่ะ ซึ่งการถามในลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิด Executive Thinking ของทีมในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อทีมนะคะ เริ่มคิดเองเป็น กล้าตัดสินใจเป็น กล้ารับผิดชอบในงานของตัวเอง แล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะสร้าง ownership ให้กับทีมงานค่ะ ถ้าจะสรุปเลยนะคะ powerful questioning ของผู้นำเนี่ย ก็คือการใช้คำถามเพื่อให้คนในทีมเนี่ยเห็นความสามารถของตัวเอง ก่อนที่จะโฟกัสไปที่ปัญหานะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากการรอคำสั่งไปเป็นการคิดแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองค่ะ ถ้าคุณอยากจะสร้าง ownership ให้กับทีมงาน ทักษะนี้ก็เป็นทักษะที่น่าฝึกฝนเป็นอย่างยิ่งค่ะ มาต่อที่ทักษะที่สามนะคะ หรือว่าทักษะการสะท้อน หรือว่า reflection ค่ะ ถ้าแปลตรงตัวเลยนะคะ ทักษะนี้ก็เหมือนกับการสะท้อน หรือว่าทำตัวเป็นกระจกแบบพิเศษค่ะ ที่ไม่ได้สะท้อนแค่เพียงหน้าตานะคะ แต่ว่าสะท้อนศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวของทีมงานของเรานั่นเอง โดย reflection นะคะ เราจะสะท้อนในสิ่งที่ทีมเขามองไม่เห็น ชี้จุดเล็กๆที่ซ่อนอยู่หรือว่ามองข้าม แต่ว่าสามารถขยายผลต่อได้ และทำให้เขาตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมบางอย่าง ความตั้งใจบางอย่าง แล้วก็ความคิดบางอย่างของตัวเองค่ะ เป็นการทำให้ทีมงานนะคะ เห็นความคิดความตั้งใจแล้วก็พฤติกรรมบางอย่างของตัวเองค่ะ สมมุติว่ามีสถานการณ์ที่คนในทีมนะคะ กลับจาก present แล้วก็พูดว่าพี่คะ หนูรู้สึกว่าหนู present ได้ไม่ดีเลย ทำให้ทีมเนี่ยเสียชื่อหรือเปล่า บางครั้งเราก็อาจจะตอบไปไวๆว่าทำดีละ อย่าคิดมากนะคะ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันดีแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องไม่ได้เห็นอะไรเพิ่มเติมเลย หรือถ้าเราจะตอบตรงๆไปว่าใช่เมื่อกี้พูดเร็วไปนะไม่ดีเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นการชี้ผิดชี้ถูก แล้วก็ทำให้น้องเสียความมั่นใจนะคะ แล้วถ้าเราจะใช้การสะท้อนหรือว่า reflection แบบผู้นำที่ควรจะทำ เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ เช่น พี่ว่าตอนเปิดเรื่องนะ เราสามารถอธิบายได้เห็นภาพเลยนะ ลูกค้าเนี่ยพยักหน้าตามเราทุกสไลด์เลย แต่พอช่วงท้ายๆเนี่ย เราก็จะเริ่มพูดเร็ว เราอาจจะมีจุดที่ไม่มั่นใจ หรือว่าตั้งใจมากๆเลยว่าอยากทำให้ดี มันก็เลยทำให้เราตื่นเต้น แล้วก็พูดเร็วขึ้นถูกไหม ถ้าครั้งหน้าเนี่ยเรารู้สึกแบบเนี้ย ลองหยุดแล้วก็หายใจลึกๆสักจังหวะหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ present พี่ว่ามันจะดีขึ้นนะ ถ้าคุณเป็นลูกน้องฟังแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ น้องก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ในการ present เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็เขาก็จะรู้ว่าอะไรที่เขาทำได้ดีเป็นจุดแข็ง แล้วก็รับรู้ถึงความกลัวบางอย่างของตัวเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเห็นภาพว่าเขาควรจะไปโฟกัสที่ตรงไหน แล้วก็ครั้งหน้าเขาก็จะมีความมั่นใจในการทำให้ดียิ่งขึ้น สรุปง่ายๆนะคะ reflection เนี่ยไม่ใช่การสอน แต่ว่าเป็นการเติม self awareness รวมถึง self confidence ให้กับทีมงานค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นรากฐานที่สำคัญเลยค่ะ ในการพัฒนาคุณภาพของทีมงานของเราค่ะ เพราะว่าทีมจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของเขา แต่ว่ามันเป็นการ feedback ที่ทำให้เขาโฟกัสในการพัฒนาตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาต่อในข้อที่สี่กันบ้างนะคะ ก็คือทักษะการให้ feedback หรือว่า constructive feedback ค่ะ feedback ก็เหมือนกับดาบสองคมนะคะ ถ้าทำได้ดีนะคะ ทีมก็จะเติบโตแล้วก็พัฒนาได้ดีมากนะคะ แต่ว่าถ้าทำได้ไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้ทีมเสียกำลังใจแล้วก็ไม่กล้ารับผิดชอบงานอีก เพราะฉะนั้นนะคะ constructive feedback นะคะ เราจะเน้นในสิ่งที่เขาทำได้ดี แล้วก็ชี้ในพฤติกรรมที่ต้องปรับปรุง เพื่อที่จะทำให้เกิด learning zone ที่จะเรียนรู้ร่วมกันค่ะ พูดง่ายๆ คุณต้องทำให้ทีมไม่ได้รู้สึกว่าฉันผิดพลาด แต่ว่ากำลังเรียนรู้อยู่นั่นเอง สมมุติว่าตอนนี้ทีมงานของเราส่งงานล่าช้า สาม ครั้งติดนะคะ ในใจของเรานะคะ อยากจะบอกว่าทำไมถึงช้า บอกแล้วใช่ไหม เตือนแล้วใช่ไหม อันนี้ให้เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ทีมรู้สึกแย่ลง และรอบหน้าอาจจะทำงานช้ากว่าเดิมด้วยก็ได้ ลองมาใช้วิธีการพูดแบบนี้ดูนะคะ พี่เห็นว่าสิ่งที่คุณทำได้ดีนะคะ ก็คือพยายามที่จะตรวจสอบข้อผิดพลาดก่อนส่งงานให้ลูกค้าทุกครั้งเลย แล้วถ้าเราปรับอีกนิดนะ ถ้าเราส่งงานที่มีคุณภาพแล้วก็ตรงเวลาด้วย มันจะดีขึ้นมากเลย เรามาช่วยกันคิดดีไหมว่ารอบหน้าเราจะทำยังไงให้เร็วขึ้นอีก ลองทำแบบนี้ดูค่ะ คุณอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะว่าน้องก็จะเริ่มมั่นใจแล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เป็นจุดเล็กๆนะคะ แต่ว่าน่าจะสร้าง Impact ได้มากขึ้นเลย ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะทำให้น้องในทีมนะคะ เห็นปัญหาเป็นพื้นที่ในการพัฒนาละ แล้วก็กล้าที่จะลองใหม่ด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะฟังดูง่ายๆค่ะ แต่ว่าสร้าง Impact ได้แน่นอน ซึ่งถ้าหัวหน้าทีมทำแบบนี้ได้ซ้ำๆนะคะ บรรยากาศของการทำงานมันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นหัวใจของการสร้าง growth mindset ที่ทำให้ทีมรู้สึกว่าตัวเองมีศักยภาพและอยากจะเปลี่ยนแปลง ทีมก็จะปรับตัวเร็วขึ้น เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะขอ feedback มากขึ้น และเมื่อคุณทำได้ สี่ ทักษะนี้แล้วนะคะ ทักษะสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ clarity setting ค่ะ ก็คือทักษะการสร้างความชัดเจนก่อนเริ่มทำงานค่ะ ซึ่งหลายๆครั้งนะคะ ที่เราไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการเนี่ย ไม่ได้มาจากความสามารถของทีมงานที่ไม่เพียงพอ แต่มันมาจากความเข้าใจที่ไม่ตรงกันค่ะ บางครั้งเราก็คิดว่าทีมงานน่าจะรู้แต่อาจจะไม่รู้ ตีความต่างๆกันไป แล้วก็ไม่รู้ว่าความสำเร็จในงานเนี่ยคืออะไรนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เกิดจากความไม่ชัดเจนในงานหรือว่า lack of clarity ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ clarity setting จึงเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยก่อนที่เราจะเริ่มงานกัน เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นได้ถูกต้องโอกาสในการผิดพลาดก็จะลดลงอย่างมหาศาลเลย ดังนั้นทักษะนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มงานค่ะ ผู้นำจะต้องคุยกันให้ชัดก่อนที่จะเริ่มงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมาย บทบาท ไทม์ไลน์ หรือแม้กระทั่งเกณฑ์ความสำเร็จที่เราอยากจะเห็น ซึ่งหลักคิดของเรื่องการสื่อสารตรงนี้นะคะ เราแค่ต้องการมั่นใจว่ามันจะไม่มีจุดสำคัญตรงไหนเลยที่เราจะเข้าใจไม่ตรงกันก็เท่านั้นเองค่ะ เพราะตรงนี้เราก็อยากจะลด miscommunication ลดเวลาการทำงานซ้ำนะคะ เพื่อให้ทีมเนี่ยเกิดความรวดเร็วในการทำงาน พอทุกฝ่ายนะคะสามารถส่งมอบมาตรฐานเดียวกันได้ทั้งทีมแล้ว บรรยากาศของการผิดพลาดหรือการทำงานที่ไม่ราบรื่นมันก็จะดีขึ้น ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะส่งผลทำให้ทีมรู้สึกว่าเชื่อมั่นในหัวหน้าทีม เพราะว่าหัวหน้าทีมเนี่ยสื่อสารชัดเจนเป็นระบบสร้างความไว้วางใจกันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะพอเราชัดเจนแล้วเนี่ยทีมก็จะสามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจน เพราะว่ามีเกณฑ์ในการตัดสินใจตั้งแต่แรกเริ่มค่ะ สามารถเพิ่มทีม accountability ได้ เพราะว่าทุกคนก็จะรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไร เรื่องนี้นะคะส่งผลต่อ เค พี ไอ ขององค์กรได้อย่างมากมายมหาศาลเลยค่ะ เพราะว่าสามารถลด rework ได้อย่างมีนัยสำคัญ ลด cost ของเวลาที่จะสูญเสียไปในการแก้ปัญหาหรือว่าแก้งาน เพิ่ม on time delivery ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า Coaching ไม่ใช่ทักษะการถามตอบหรือว่าการโค้ชแบบธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่ว่า Coaching เป็นชุดทักษะสำคัญที่หัวหน้าทีมจะต้องมี ไม่ว่าจะเป็น deep listening powerful questioning reflection constructive feedback รวมไปถึง clarity setting ค่ะ เมื่อ ห้า อย่างนี้รวมกันนะคะ ทีมงานถึงจะทำเองเป็น คิดเองเป็น และเติบโตเองได้ค่ะ และนี่คือ Mega Skill ของผู้นำที่จะพาองค์กรผ่านพ้นวิกฤต หรืออยู่ในความไม่แน่นอนได้ค่ะ ซึ่ง ห้า ทักษะนี้นะคะ ถ้าโฟกัสกันอย่างจริงจังแล้วนะคะ ก็น่าจะส่งผลต่อ เค พี ไอ ขององค์กรเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาทักษะของคนในองค์กรทั้งหมดเลย สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เป็นหัวหน้าทีม แล้วก็อยากจะนำพาทีมให้เติบโตผ่านฉลุยในช่วงขององค์กรที่มีความไม่แน่นอนนะคะ ก็ลองไปฝึกฝนกันดู หรือว่าคนที่ทำงาน HRD อยู่นะคะ เรารู้สึกว่าอยากจะใช้ framework นี้ในการพัฒนาทีมผู้นำหรือว่าผู้บริหารในองค์กรของคุณ ก็ลองไปใช้ดูกันได้ ยิ่งเรานะคะพัฒนา ห้า ทักษะนี้ให้กับผู้นำทีมมากขึ้นเท่าไหร่ เชื่อไหมว่าทีมงานก็จะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้นค่ะ ไม่แน่นะคะ เราอาจจะไม่ต้องเสียเงินเวลาในการ training ทีมงานที่เหลือเลยก็ได้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกๆการสนับสนุนค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการปรึกษาการวางแผน training ให้เชื่อมโยงกับเป้าหมาย แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรก็ติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทางของ Ayla-Capability-Lab ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ